ธารีเจริญฤทธิ์ครับ น้องต้นหอมอนุบาลหนึ่งทับสองครับ
เท้าเอวด้วยลูกเดินเลยเดินเลยลูกเท้าเอวด้วย
หมาย
ต้นหอม นี่เดิน
หมายเลขสามมาเลยครับ หมายเลขหมายเลขสามมาเลยลูกหมายเลขสามอ่า
ยิ้มได้ค่ะยิ้มได้ค่ะเท้าเอวนะหัวตา ต้นหอมหัวตาแล้ว
อ่ะเดินไปเลยลูกเด็กหญิงธนากรนะครับสวมหน้าครับน้องโบตั๋นเดินมา หมายเลขสี่สมิตราครับบุญปาน น้องข้าวหอมครับอนุบาลหนึ่งทับสองครับ หมายเลขห้าครับวริศนันท์ นิรัตพงศ์น้องทัพทิมอนุบาลหนึ่งทับสามครับ โบกไม้โบกมือด้วย ต่อไป หมายเลขหมายเลขหมายเลข อ่าหมายยางหมายเลข เจ็ดหมายเลขเจ็ดลูกหมายเลขเจ็ดมาก่อนลูก หมายเลขเจ็ดแล้วลูกหมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดมาเลยมาเลยเด็กหญิงปานิสาพนวงงามน้องไม้ครับอนุบาลสองทับหนึ่ง